อุเทตะยัญจักขุมา เอกราชาหริสวรรโนปัทวิปภาโสตังตังนะมัสสามิหริสวรรณังปัทวิปภาสังตยาชคุตาวิหเรมุทิวสังเยพระมนาเวทคุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรโนปัทวิปภาโสตังตังนะมัสสามิหริสวรรณังปัทวิปภาสังตยาชคุตาวิหเรมุรัตติงเยพระมนาเวทคุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโรวาสมกาปยิ